แรงงานนะครับก็ขาดแคลนเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับการผลิตตัวนี้ขึ้นมาก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยทีเดียวครับไปดูในส่วนของพืชกัญชงกันบ้างครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ออกกฎกระทรวงนะครับในเรื่องของการปลดล็อกพืชกัญชงซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2564 ปัจจุบันครับมีเกษตรกรและผู้ปลูกจำหน่ายครับนำเข้าเมล็ดส่งออกอย่างครอบครองครับรวมไปถึงการสกัดพืชกัญชงที่ได้รับอนุญาตการใช้เชิงพาณิชย์แล้วนะครับซึ่งหลายบริษัทละครับก็ได้จัดทำสัญญากับเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตนะครับในการผลิตและจำหน่ายกัญชงติดตามได้จากรายงานครับ
จากการที่รัฐบาลมีแนวคิดการปลดล็อกกัญชาและกัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่เป็นเวลาร่วม 8 เดือนแล้วที่กระทรวงสาธารณสุขออกกฎกระทรวงที่มีสาระสำคัญอนุญาตให้ประชาชนผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือมีไว้ในครอบครองกัญชงที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2564 เปิดโอกาสให้ประชาชนขออนุญาตปลูกครอบครองสกัดส่งออกและนำเข้ากัญชงได้อย่างถูกกฎหมายสร้างอาชีพใหม่ให้กับเกษตรกร แต่การปลูกกัญชงผู้ปลูกจะต้องมีใบอนุญาตที่ออกโดยคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ซึ่งจะต้องระบุที่มาของเมล็ดพันธุ์และแหล่งรับซื้อช่อดอกกัญชงที่ได้รับอนุญาตจากอย.เช่นเดียวกัน จากข้อมูลของอย.เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2564 มีผู้ได้รับอนุญาตปลูกครอบครองส่งออกนำเข้าและสกัดกัญชงทั้งหมด 864 ใบอนุญาต มีพื้นที่เพาะปลูกกัญชงรวม 4,470,873 ตารางเมตร ในจำนวนนี้มีเพียงบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนเท่านั้นที่มีใบอนุญาตสกัดกัญชงเพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรม สารคานาบิทอลหรือ CBD คือสารประกอบสำคัญที่พบในกัญชงพบมากในช่อดอกทางการแพทย์สารดังกล่าวมีฤทธิ์ช่วยผ่อนคลายระบบประสาท รักษาอาการนอนไม่หลับฟื้นฟูระบบสมองและลดการอักเสบโดยไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพทำให้ความต้องการในตลาดโลกสูงโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องสำอาง นายสุรนาถกิตติรัตนเดชประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนเล่าว่าบริษัททำสัญญาร่วมกับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับใบอนุญาตปลูกกัญชงแล้วกว่า 70 กลุ่มรวมพื้นที่ปลูกกัญชงประมาณ 600 ไร่มีสัญญาประกันราคาซื้อดอกกัญชงอบแห้งจากเกษตรกรและช่วยเหลือในการปลูกกัญชง
ตอนนี้ก็จะเริ่มมีแปลงเมลอนแปลงพริกหวานเริ่มสนใจที่จะมาปลูกกัญชงนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเหล่านี้จริงๆถามว่ามี สิ่งอำนวยความสะดวกหรือสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในแปลงเนี่ยครบอยู่แล้วแค่ปรับเปลี่ยนพื้นที่อันนี้เราก็ต้องดูตามสถานการณ์กับเกษตรกรแต่ละคน บริษัทเองเนี่ยก็มีข้อกำหนดต่างๆที่เข้าไปช่วยนะครับหรือว่ามีฝ่ายส่งเสริมเกษตรที่เข้าไปช่วยด้วยนะครับเรา ต้องบอกว่าเราทำงานด้วยกันกับเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูและช่วยกันปรับปรุงนะครับมีปัญหาอะไรเจอเราก็ช่วยกันแก้นะครับโดยที่เราก็ยึดว่ามาตรฐานที่ต้องส่งเนี่ยยังต้องเป็นไปตามมาตรฐานอาหารนะครับเป็นไปตามข้อกำหนดนะครับ สารตกค้างมีไม่เกินเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานอย.อยู่แล้วครับ
พื้นที่ประมาณ 10 ไร่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับของบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนภายใต้การดูแลของบริษัทพรีเมียมฟู้ดจำกัดเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่สำหรับการปลูกพืชกัญชงทั้งแบบในโรงเรือนแล้วก็แบบกลางแจ้งครับโดยที่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหรือว่าทำ contract กับทางบริษัทเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาดูงานการปลูกได้นะครับแล้วก็นำเทคโนโลยีเหล่านี้กลับไปใช้ในพื้นที่ปลูกของตัวเองเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ตรงตามความต้องการของตลาดครับ นางสาวนรีรัตน์วงดีหรือรุ่งเจ้าของฟาร์มสุขแอดบ้านลูกอินตำบลสลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่คือหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับใบอนุญาตปลูกกัญชงและทำสัญญาร่วมกับบริษัท R&B ได้รับความช่วยเหลือทั้งการเตรียมพื้นที่การจัดหาเมล็ดพันธุ์และจะเริ่มลงมือปลูกกัญชงในเดือนพฤศจิกายน 2564 และมองว่ากัญชงเป็นพืชที่สร้างรายได้เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
ก็ให้สนับสนุนทุกอย่างนะคะ ทั้งความรู้นะคะ ข้อมูลที่ ตรงไหนที่เราขาดเนาะที่เราจะต้องไป ติดต่อสสจติดต่ออย.อย่างเงี้ยค่ะทางบริษัทก็จะให้การช่วยเหลือ รวมถึงการให้การช่วยเหลือเรื่องของเราควรที่จะใช้เมล็ดพันธุ์แบบไหน ในการเพาะปลูกแล้วลักษณะการวางแปลงลักษณะอะไรเนี่ยค่ะ ทางบริษัทจะสนับสนุนข้อมูลให้เราหมดค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอาเซียนที่ปลดล็อกพืชกัญชงออกจากสารเสพติด โดยในปี 2563 ตลาดกัญชงโลกมีมูลค่าประมาณ 4,750 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 160,000 ล้านบาท โดยบริษัทที่ประกอบธุรกิจกัญชงในตลาดโลกส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกา แคนาดา จีน และออสเตรเลีย มีอัตราการเติบโตของรายได้สูงถึง70%ต่อปีจึงทำให้กัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ที่มีความน่าสนใจและอาจเป็นอนาคตของเกษตรกรไทยในตลาดโลก พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน